เลขมงคลนะของคนเกิดวันพฤหัสอ่ะเป็นเลขอะไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนกันยายนครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินและการงานนะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะดูซิในเรื่องของการเงินพื้นดวงเป็นอย่างไรดูพื้นดวงก่อนนะดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะพระศุกร์กับพระแม่อุมาหมายถึงเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงินให้เรียบร้อยให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเออเราจะต้องจัดการบริหารอย่าใช้อะไรที่มันพระศุกร์หมายถึงความแบบอ่ะเราเสพสุขเราทำนู่นทำนี่ทำอะไรทำใจตัวเองเยอะนะต้องมีความจริงจังเพิ่มขึ้นเพื่อจะไม่ให้เกิดในเรื่องของการเงินหรือรายจ่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมันอยู่ที่การจัดการของตัวเรานั่นเองเอาดูซิว่า อ่ะการงานเป็นอย่างไรการงานไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการนะการบริหารในเรื่องของการเงินของตัวเรานะดีแล้วเนี่ยต้องดีแล้วเนี่ยเรื่องของการงานก็ต้องให้ดีด้วยนะคือหมายถึงว่าการที่เราเจอปัญหาการงานต่างๆมันเกิดความเครียดนะมันเกิดความเครียดมันก็เกิดการที่เราจะต้องมีการบริหารเรื่องของจิตใจตัวเองเยอะๆเพราะมันเจอความเครียดสะสมกับเรื่องของงานกับเรื่องของการที่ต้องคิดวางแผนอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยมันเลยทำให้เกิดความที่เอ้ยเราอยากที่จะหาความสุขให้กับตัวเองหาความสุขสิ่งนั้นหาความสุขสิ่งนี้เพื่อจะให้เรามีความสุขนะกับการงานเป็นความสุขกับการใช้ชีวิตต่างๆอันนี้ก็ต้องหาสมดุลกับตัวเองแล้วการจะได้ไม่มีเรื่องรายจ่ายในที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นจะกลับกลายไปเครียดเรื่องของทั้งการงานทั้งเงินเงินพร้อมๆกันอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะในปัจจุบันของตัวเรา เป็นอย่างไรเอ้ยดูอดีตก่อนอ่ะดูอดีตเป็นอย่างไรปั๊บอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าพระศิวะนะอดีตไพ่ขึ้นพระศิวะหมายถึงการจัดการบริหารต่างๆในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวนะในอดีตมันเริ่มอยู่ตัวแล้วมันเริ่มดียิ่งขึ้นอ่ะแล้วปัจจุบันมันเกิดปัญหาอะไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการเนี่ยรายจ่ายมาจากการงานไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่ะพยาครุฑหมายถึงรายจ่ายต่างๆที่มันเริ่มถาโถมเข้ามานะตามที่เรามันอยู่ตัวก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้สำรองขนาดนั้นในเรื่องของอ่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มพูนที่มันต้องใช้ต้องกินด้วยนะเรื่องของการหาความสุขให้กับตัวเองด้วยเรื่องของรายจ่ายที่เราไม่คาดคิดคาดฝันมันก็เริ่มมีเข้ามาด้วยเช่นกันอันที่ว่าอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการการจัดสรรต่างๆให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีการวางแผนอนาคตเพิ่มขึ้นนะกับการที่เราในปัจจุบันเราต้องมีการฟื้นคืนหรือตั้งจิตตั้งใจตัวเองดีๆแล้วก็ค่อยๆจัดการนะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรที่มันอาจใช้เกินใช้มากไปจากการที่เสียเงินเสียทองไปโดยไม่ใช่เหตุเนี่ยเราก็ต้องลดละเลิกเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอันดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจัดการอย่างไรทำอย่างไรได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้อง เตือนใจนะต้องเตือนใจตัวเองนะไพ่ขึ้นลางสังหรณ์ไปถึงว่าเรื่องของอ่าการเตือนใจตัวเองเรื่องรายจ่ายต่างๆนะการช็อปการซื้อการช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆอันนี้ต้องระวังแล้วก็อย่างที่สองคือไพ่ขึ้นลางสังหรณ์มีอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของของเสียของพังนะในบ้านของเรารถของเราเนี่ยมันเริ่มมีของเสียของพังที่ต้องมีการจ่ายที่มากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้หากเราไม่ได้สำรองนะหรือเผื่อใจเอาไว้ในเรื่องของเงินส่วนนี้ทำให้มันไปรบกวนเรื่องของการเงินในปัจจุบันของตัวเราได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีอันดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการในช่วงนี้มันอาจจะปวดหัวนิดนึงแล้วก็ค่อยๆจัดการค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันมันจะได้อ่าไม่เกิดความกังวลกลัวจนเกินไปและค่อยๆจัดการทีละอย่างทีละเรื่องนะปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆหมดไปเองไม่ต้องไปกังวลกลัวอะไรขนาดนั้นในเรื่องของการเงินก็จะได้ไหลเวียนดีนะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องค่อยๆนะจับจ่ายใช้สอยค่อยๆบริหารจัดการให้มันเกิดผลดีกับตัวเราและก็อย่าใช้เงินเกินตัวจนเกินไปก็แล้วกันนะครับ เรามาต่อนะเรามาต่อกันที่การงานกันบ้างนะสำหรับการงานในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเรามาเริ่มคนที่ยังไม่มีงานดีกว่านะปั๊บ สำหรับคนที่ไม่มีงานไปขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการการฝึกปรือการฝึกฝนพลังงานตัวเองให้เกิดผลดีกับตัวเองนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเรามันค่อนข้างเยอะแต่ว่าการที่เราจัดการให้มันเรียบร้อยการสร้างเสริมพลังใจตัวเองมากๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นไปเองไม่ต้องไปกังวลกลัวอะไรขนาดนั้นและสิ่งสำคัญคือการสร้างนะความรู้ทักษะความสามารถของตัวเราเพื่อจะผลักดันให้กับตัวเองมีในเรื่องโอกาสเพิ่มขึ้นนะสิ่งดีๆมาเข้าหาตัวเราเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอันดูซิว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติและทำให้ดียิ่งขึ้นทำอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของสร้างพลังใจความอบอุ่นทางหัวใจหมายถึงเรื่องของญาติพี่น้องคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัวให้พลังใจกับตัวเราให้กำลังใจในการไปหาโอกาสในเรื่องของการงานให้มันมีเพิ่มมากขึ้นหรือว่าสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเราเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะถ้าเป็นโอกาสหรือมีโอกาสของตัวเราได้บูชานะหรือว่าเรานับถือศรัทธาเรื่องของพระพิฆเนศอยู่แล้วก็มีโอกาสก็ไปนะในเรื่องของการขอพรนะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์ไหนก็ได้ที่เรานับถือบูชานะแต่หากเราไม่รู้จะองค์ไหนก็พระพิฆเนศก็ได้เป็นเรื่องของความสำเร็จและการเรียนรู้ในเรื่องของการงานก็จะเสริมมากยิ่งขึ้นอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูแล้วก็แก้ไขเรื่องของความผิดพลาดของตัวเองในเรื่องของการงานของตัวเราโอกาสต่างๆนะมันมีมาแต่ว่าหากความสามารถของเราไปไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขเพิ่มพูนตัวเองให้เกิดความเก่งกาจพร้อมกับโอกาสพร้อมกับเทพเทวาที่ปกปักรักษาและช่วยเหลือเกื้อกูลของตัวเราแต่ฐานของเราคือความรู้ความสามารถและการกระทำของตัวเราให้เกิดความสำเร็จนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ไม่มีงานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสก็ค่อยๆมีค่อยๆเป็นค่อยไปอยู่ที่การกระทำของตัวเราให้บังเกิดผลในอนาคตนั่นเองครับ เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีงานนะช่วงนี้คนที่ งานมีเป็นอย่างไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการงานในช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นการกระทำแล้วก็พิสูจน์ความรู้ความสามารถจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือว่าผู้ร่วมธุรกิจของตัวเรานะบางอย่างมันก็ยังไม่เห็นผลถึงการกระทำของตัวเรามากนักก็ไม่ต้องไปคิดมากถึงแม้ว่าการกระทำของตัวเรามันดูเหมือนแบบไปทำงานให้คนอื่นเลยหรือยกผลประโยชน์ให้คนอื่นเราไม่ค่อยได้ออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ความวุ่นวายให้มันผ่านพ้นการกระทำของเราเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลในอนาคตมากกว่าที่จะได้เห็นผลในปัจจุบันนั้นความก้าวหน้าต่างๆเรื่องของการงานต่างๆมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆขยับเขยื้อนและดียิ่งขึ้นไปเองนะครับดูซิว่าเราจะเต็มตัวจัดการอย่างไรเพิ่มขึ้นดีกว่าเดิมนะแล้วก็เป็นการที่เรา สร้างการกระทำหรือว่าพิสูจน์การกระทำของตัวเราเป็นเหมือนเราสร้างแต้มบุญของตัวเราเนาะมันทำให้คนเห็นไปเองในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเราและเกิดความพัฒนาและเกิดความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากคิดพลังบวกเอาไว้และทำให้ทุกอย่างมันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมยิ่งเราพัฒนาตัวเองและเก่งกาจและทำพิสูจน์มากเท่าไหร่เนี่ยผลมันยิ่งออกมาดีเท่านั้นเองนะครับดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของงานของตัวเรานะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของงานต่างๆที่เริ่มมีเข้ามามากขึ้นในอนาคตดังนั้นเนี่ยการกระทำของตัวเราไม่ต้องไปกังวลกลัวว่ามันจะเกิดผลร้ายผลเสียอะไรขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำบังเกิดผลให้กับตัวเราอยู่ทุกวันทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีงานนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเรื่องงานเริ่มมีเข้ามาแต่เป็นแค่ว่าในช่วงนี้ยังไม่ส่งผลให้เราเห็นแบบเด่นชัดแต่ว่าให้รับรู้การกระทำของตัวเรามันบังเกิดผลในวันข้างหน้ามากกว่าในปัจจุบันนะครับ เรามาดูกันที่ในเรื่องของโชคลาภนะในคนเกิดวันพฤหัสโชคลาภของเราเนี่ยอ่ะเป็นอย่างไรบ้างมีไหมไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นซ่อนความรู้สึกนะเรื่องของเรื่องของโชคลาภนะถามว่ามีไหมเออมันก็มีนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องของการทบทวนนะเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของโชคลาภของตัวเรานะดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็เสริมพลังเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภของตัวเองเยอะๆเข้าไว้นะมันจะได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะมีพลังงานเพิ่มขึ้นดีๆกับตัวเราอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างแล้วก็เรื่องโชคลาภเราจะเสริมอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของสมาธิการสวดมนต์ภาวนาของตัวเราให้เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เชื่อมโยงกับพลังงานบางอย่างนะกับตัวเราเนี่ยให้มีความมงคลนะให้มีความ รู้สึกที่ดีปิติแล้วก็ทำให้จิตใจโล่งโปร่งสบายความเครียดความเบื่อความเหนื่อยความล้าต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายและดียิ่งขึ้นนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องการพลังใจต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจากตัวเองที่เราสร้างขึ้นมาดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเสริมสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรื่องของโชคลาภเราเพิ่มพูนมากกว่าเดิมอ่ะดูซิว่าเลขมงคลนะของคน เกิดวันพฤหัสอ่ะเป็นเลขอะไรดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นนะเห็นไหมเมื่อเราทำจิตนะผ่องใสไพ่ขึ้นหมดทุกหมดโศกเนี่ยจะบังเกิดผลกับตัวเรานะเลขมงคลของตัวเรามีสี่เลขสอง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง เก้านะดังนั้นเนี่ยทั้งเลขสองเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขมงคลของตัวเราในห่วงช่วงนี้ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรหรือเอาไว้ล้อมรอบตัวเรานะทั้งเลขในโทรศัพท์เลขอะไรก็ตามหรือเรื่องของตัวเลขเรื่องของหวยเรื่องอะไรก็ตามแล้วแต่เราจะไปผูกดวงนะมันเป็นเลขมงคลที่เราต้องเชื่อมโยงนะหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิเพิ่มพลังใจเลขเหล่านี้จะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นความมงคลให้กับตัวเราในช่วงนี้เป็นพลังใจให้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ เกิดวันพฤหัสนะ เรื่องของโชคลาภอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือแถมเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังมีมากแต่เมื่อเราสร้างบุญบารมี เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหล่านี้จะเกิดเรื่องดีๆกับตัวเรานะครับเป็นพลังใจให้จริงๆ